สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม พ.ศ. 2564 เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็จะลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าพี่น้องเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าพี่น้องมื้อนี้บ่เว้าหลายยายห่างจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางอาจารย์ท่านนี้เพิ่นบอกว่าเด่นล่างตัวเดียวของอาจารย์กฤษณะว่าซั่นจ้าพี่น้องงวดที่แล้วยายไพศรีก็ลงให้เบิ่งเนาะจ้าเด่นล่าง3ตัวเดียวว่าซั่นพี่น้องออก83เนาะจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่นล่าง2ตัวเดียวแนวทางอาจารย์กฤษณะจ้าพี่น้องผู้ใดติดตามแนวทางของอาจารย์กฤษณะแคปหน้าจอเป็นแนวทาง2ล่างตัวเดียวหรือว่าจะ52เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้ดับสนิทมิตรสหายล่างลดต้นทุนว่าซั่นจ้าพี่น้อง แนวทางของเพิ่นเนาะจากคุณชายว่าซั่นงวดที่แล้วดับ9ล่างเอาอยู่ออก83ว่าซั่นงวดนี้ก็ดับ9ล่างว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่าเนาะลดต้นทุนดับ9ล่างงวดนี้ผู้ใดติดตามผลงานของแอดคุณชายแคปหน้าจอไว้เลยค่ะดับล่างดับสนิทมิตรสหาย9จ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้110หน่วยชุดเดียวเน้นๆว่าซั่นจ้านักรบอิสระว่าซั่นเนาะจ้างวดที่แล้วเพิ่นบอกว่า235ว่าซั่นออก235จ้าพี่น้อง งวดนี้เพิ่นบอกว่า075พี่น้อง นักรบอิสระเพิ่นว่าชุด2ตัว07 05และ75เด่นสุดคือ05จากแนวทางนักรบอิสระจ้าพี่น้องติดตามผลงานของเพิ่นอยู่กับแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางใดเลยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าเลขตารางของอาจารย์คมมาแล้วจ้ามาได้ทั้งบนและล่างว่าซั่นอาจารย์คมเพิ่นว่างวดที่แล้วเข้า83ล่างจ้างวดนี้92 3 1 4 5 7เด่นสุดที่เป็นอยู่แนววงกลมจะเข้าทุกงวดเนาะจ้าตัวใดอยู่ช่องสี่เหลี่ยมช่องสี่เหลี่ยมก็สิเป็นตัวเด่นเข้าทุกงวดเนาะจ้าตัวเด่นก็พิจารณาเป็นแนวทางจากแนวทาง เลขตารางอาจารย์คมจ้าพี่น้องผู้ใดติดตามผลงานเพิ่นอยู่แคปหน้าจอเอาไปเทียบได้เลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าสร้างหลาว่าซั่นจ้า30ธันวาแลนข้างเทิง8กับ6ว่าซั่นจ้าชุด3ตัวถึงว่าซั่น286ว่าซั่นจ้าพี่น้องล่างว่าซั่นจ้าให้เม็ดเดียวแขนๆเลยเนาะจ้าล่างแลน5กับ3ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า2ตัว53 50 58 56ตัวเดียวเน้นๆ53ว่าซั่นจ้าจากแนวทางของสร้างหลางวดนี้งวดแรกยายไพศรีเอาเห็นเลยเอามาให้เบิ่งว่าซั่นเลขมันหน่อยโตเนาะจ้าพี่น้องจำชื่อซอยกันสร้างหลาว่าซั่นจ้าของขวัญปีใหม่ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้พานเลขว่าซั่นจ้า10หน่วยชุดใหม่ว่าซั่นเพิ่นบอกว่างวดที่แล้ว ให้5ออก35ข้างเทิงเนาะจ้าพี่น้อง235งวดนี้เพิ่นบอกว่า10หน่วยบนชุดใหม่1 2 3 4 5มาตัวใดตัวหนึ่งจากแนวทางพานเลขจ้ะพี่น้องเลยติดตามผลงานพานเลขอยู่แคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเลยเนาะจ้ะเนาะ แอดเหมียวเหมียวจ้ะพี่น้อง30ธันวาว่าซั่นเนาะจ้ะ08 09 47 48 49วิ่งลูด4บนล่างว่าซั่นจ้ะพี่น้องจากแนวทางของแอดเหมียวเหมียวผู้ใดติดตามผลงานของแอดเหมียวเหมียวแคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเลยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าสูตรเทวดางวดที่แล้วเข้า35เนาะจ้ะพี่น้องเนาะมาเบิ่งจ้าสูตรเทวดางวดนี้เพิ่นให้อีหยังมาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะชัดบ่จ้าบ่ชัดก็แคปหน้าจอไปขยายเบิ่งได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะสูตรนี้เพิ่นบอกว่า32 33 49 40 45 46 42 43 39 30 35และ36พี่น้องตัวเด่นก็คือ32 33 42และ43เนาะจ้ะแล้วก็ชุด3ตัว332 342 932 933 942 943และ049จ้ะพี่น้องจากแนวทางสูตรเทวดาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ามาแล้วจ้ะผู้ใดรอเนาะจ้ะเงียบๆไว้แน่ว่าซั่นจ้ะเพิ่นว่ามันสิดังว่าซั่นเนาะจ้ะพี่น้องงวดที่แล้วเข้ามานี่คือยายไปเสียมาลง2งวดแล้วเนาะจ้ะงวดแรกเข้า83งวดนี้ให้หางวดบางหันให้หา3ออก35ข้างเทิงเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าสั่งล็อกล่าง2ตัวว่าซั่นงวดนี้มาอีกแล้วจ้ะ25ว่าซั่นจ้าพี่น้องผู้ใดติดตามผลงานหรือว่ารออยู่แคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเนาะจ้ะเนาะ25ว่าซั่นจ้างวดนี้แต่บ่รู้ว่าของแท้หรือของปลอมเนาะจ้ะพี่น้องเดี๋ยวรออีกเพราะว่าตัวหนังสือก็เป็นแปลกๆแต่ว่าก็ พิจารณาเบิ่งเนาะจ้ะถ้าเพิ่นมาใหม่จังว่ากันเนาะจ้ะแต่ว่าเพิ่นก็ให้มาแต่ว่ายายไพศรีบ่มั่นใจนะจ้ะพี่น้องแต่ว่ามันบ่รู้อะ บ่ค่อยมั่นใจเนาะจ้ะ แต่ว่าก็เจ้าเก่าออกมาเนาะจ้ะพี่น้อง ก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า แอดโชคชัย เพิ่นว่าแอดหาแอดโชคชัยมาให้เด้อ ยายไพศรีก็ไปค้นหามาให้พ้อแล้ว งวดที่แล้วให้ 83 อัดหนักๆ ว่าซั่นจ้า งวดนี้แอดโชคชัยเพิ่นบอกว่าอัดหนักๆ 15 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง ผู้ใดติดตามผลงานของแอดโชคชัย จวดจาดได้ 15 บ่เสียหายเนาะจ้าพี่น้อง 15 51 หนีเลขดังเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เลขกระดานดำว่าซั่นจ้า ของตี๋น้อยเนาะจ้าพี่น้อง งวดที่แล้วเข้า 83 เนาะจ้า มาเบิ่งจ้างวดนี้ว่าตี๋น้อยกระดานดำให้อะไรมา ผู้แล้วเว้าไทย 456 มาตัวว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเพิ่นเลยจับคู่ให้เนาะจ้า 48 49 40 41 42 58 59 50 51 52 68 69 60 61 และ 62 จากแนวทางกระดานดำตี๋น้อยจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า บนนอนมาตี๋น้อยจ้า เห็นยายไพศรีก็เห็นเขาเจ้าออกมาโดนแล้วเนาะจ้า ว่ามันบ่แม่นของแท้ก็เลยบ่เอามาให้เบิ่ง มื้อนี้ของแท้มาแล้วจ้า งวดที่แล้ว 4 กับ 5 มาตัวใดตัวหนึ่ง เข้า 5 จ้าพี่น้อง ออก 35 เนาะจ้า งวดนี้เลขบน เลขมาบนว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า 1 กับ 2 ว่าซั่นจ้า มาตัวใดตัวหนึ่ง จากแนวทางตี๋น้อยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ผู้ใดติดตามผลงานตี๋น้อยแคปหน้าจอไว้เลยจ้า บนนอนมาว่าซั่นจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า ชุดเดียวแคนๆ 587 ผู้ใดมักจวดจาดได้เลยจ้า ต่อไปเลยจ้า ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ว่าซั่นจ้า เพิ่นบ่มีชื่อแต่ตัวหนังสือเพิ่นก็มักมักงามดีเนาะจ้าพี่น้อง 947 สองตัว 49 และ 47 จ้าพี่น้อง คันมักกะจวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า ซนแล้วบ่หนี แบบใหม่เด้อจ้า บ่แม่นแบบเก่า แบบเก่าบ่ทันมาเนาะจ้า เลขต้องมาให้เห็นบ่บนกะล่างว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า 1 กับ 5 มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ ต่อไปแล้วจ้า แอดหนุ่มคนเชียงใหม่ว่าซั่น เลขประมูลกองสลาก 30 ธันวา สั่งล็อกบนล่างโตนี้เด้อว่าซั่น 0 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง เพิ่นว่ามาตัวใดตัว มาบ่บนกะล่างว่าซั่น 0 จากแนวทางเลขประมูลกองสลาก พี่หนุ่มคนเชียงใหม่เนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า มะยมแดงจ้า มะยมแดง มะยมแดงมาแล้ว งวดที่แล้วยายไพศรีก็ลงให้เบิ่งเนาะจ้า เข้า 35 เนาะจ้าพี่น้องเนาะ งวดนี้มะยมแดงเพิ่นให้มาจ้าพี่น้อง เด่น 5 ว่าซั่น 85 95 25 45 ชุด 3 ตัว 985 085 จากแนวทางมะยมแดงจ้า ต่อไปเลยจ้า ปิดท้ายด้วยหนุ่มตาคลีเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ฟันธงหนุ่มตาคลีว่าซั่น ของแท้ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าฟันบน 4 เนาะจ้าพี่น้อง 479 497 749 794 947 974 ชุดรอง 241 498 914 กันเบิ้ลพี่น้อง ชุดเบิ้ล 114 441 447 774 จากแนวทางหนุ่มตาคลีจ้า ท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง กดติดตามกดถูกใจ ก็ขอให้เฮงๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรง ต้อนรับปีใหม่เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ยายไพศรีก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า